ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง รุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2467 เหรียญรุ่นแรกของท่านนั้น จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญคณาจารย์ยอดนิยม ซึ่งได้รับความนิยมสูงมาก มูลเหตุการสร้างเหรียญรุ่นแรกนี้ เนื่องจากลูกศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยม ได้ขออนุญาตสร้างขึ้นไว้เป็นที่ระลึก และแจกจ่ายแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนการปฏิสังขรณ์ศาลาการประเรียนในปีพุทธศักราช 2467 เหรียญรุ่นนี้ด้านหน้ามีแม่พิมพ์เดียว ส่วนด้านหลังมีสองแม่พิมพ์ แบ่งเป็นพิมพ์ด้านหลัง 3 จุด และพิมพ์ด้านหลัง 4 จุด โดยสังเกตที่ด้านหลังเหรียญจะมีเม็ดไข่ปลาทั้งสองด้านของขอบเหรียญจะเป็นมีแบบเม็ดไข่ปลา 3 เม็ด และแบบมีเม็ดไข่ปลา 4 เม็ด เหรียญรุ่นนี้มักจะเรียกกันว่าหลังยันสี ตามยันที่กำกับด้านหลังของเหรียญ ขอบของเหรียญจะใช้วิธีการเลื่อยฉลุในการตัดขอบเหรียญ เหรียญยันสีจะมีชนิดเนื้อทองแดงและเนื้อเงิน นอกจากนี้มีเหรียญที่สร้างขึ้นตามที่ลูกศิษย์ใกล้ชิดได้สั่งให้ช่างทำขึ้นเป็นพิเศษตามจำนวนที่สั่งทำเท่านั้น เช่น เหรียญพิเศษฉลุหน้าเนื้อทองคำและเนื้อเงิน เหรียญฉลุเนื้อทองคำ เหรียญทองคำลงยา ซึ่งเหรียญที่สร้างเป็นกรณีพิเศษนี้มีจำนวนน้อยมาก พระภาวนาโกศลเถระหรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2375 หลวงปู่เอี่ยมอุปสมบทที่วัดราชโอรสเมื่อปีพุทธศักราช 2397 โดยมีพระสุธรรมเทพเถระเกิดเป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมเจดีย์จีน กับพระภาวนาโกศลเถระรอดเป็นพระคู่สวด เมื่ออุปสมบทแล้วก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนางนองกับหลวงปู่รอด ได้ศึกษาวิปัสสนาธุระและพุทธาคมกับหลวงปู่รอด หลวงปู่เอี่ยมก็ได้ติดตามหลวงปู่รอดมาจำพรรษาที่วัดโคนอน และได้ศึกษาวิปัสสนาธุระและพุทธาคมเพิ่มเติม จวบจนหลวงปู่รอดมรณภาพลง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงวสุทัศน์ช่วยคัดเลือกหาผู้ที่มีความสามารถเหมาะสมปกครองวัดหนัง สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้เลือกหลวงปู่เอี่ยมให้มาเป็นเจ้าวาดวัดหนังในปีพุทธศักราช 2441 และต่อมาได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระภาวนาโกศลเถระ และได้รับพระราชทานพัดยศงาสารฝ่ายวิปัสสนาธุระจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลวงปู่เอี่ยมมรณภาพเมื่อวันที่ 29 เมษายน ปีพุทธศักราช 2469 สิริอายุได้ 94 ปี พรรษาที่ 72
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่